สวัสดีครับมาพบกับช่องหนูนัดแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็พามาชมเรือหงส์นะครับ พี่น้อง วัดสระลงเรือนะครับ พี่น้อง บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับเนาะเราก็ได้เก็บบรรยากาศมานะครับ พี่น้อง ก็มีปลานะครับ พี่น้องสวยงามนะครับ พี่น้องเนาะดูนะครับ ปลาว่ายตามเป็นแถวเลยนะครับ พี่น้อง สวยงามนะครับ พี่น้อง น้ำสีใสนะครับ พี่น้อง ก็บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ ทานอาหารนะครับ พี่น้องก็ระบบไฟเขาครับ พี่น้องโอ้อลังการนะครับ พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ ไฟแสงสีนะครับ พี่น้องบนเรือหงส์เลยนะครับ พี่น้อง อลังการจริงนะครับ พี่น้องเนาะ พี่น้อง ก็มาเที่ยวได้นะครับ พี่น้อง สวยงามนะครับ พี่น้องผมก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะ เรือหงส์ก็อลังการนะครับ พี่น้อง ใหญ่จริงๆนะครับ พี่น้อง เลยเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะพี่น้อง ก็นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ พี่น้องสวยๆงามๆนะครับเนาะ ลมเย็นนะครับ พี่น้องอยู่ ข้างน้ำนะครับ พี่น้องเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ พี่น้องเราก็จะมานั่งรอนะครับ พี่น้อง นะครับ ร้านอาหาร แต่ตรงนี้จะเย็นนะครับ พี่น้องจะไม่ร้อน นะครับพี่น้อง โอ้ วัดนี้ถือว่าใหญ่นะครับ พี่น้อง ผมก็เลยได้ เก็บบรรยากาศมาให้เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้ชมนะครับ สักเล็กๆน้อยๆนะครับ พี่น้อง นะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องหนูนัทแฟมิลี่ด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ